วิถีชีวิตบ้านดอยวันนี้นะคะ เราจะพามาเอาฟืนค่ะ ไร่ตรงนี้จะอยู่ใกล้ป่า ซึ่งทางเจ้าของไร่เนี่ยเขาจะตัดต้นลิ้นจี่ออกเพื่อที่จะปลูกพืชอย่างอื่นทดแทนนะคะ ถ้าเราไม่อยากใช้แก๊สเนาะเราก็จะตัดฟืนแบบนี้นะคะ ในการที่จะใช้ในการสุมไฟนี่อันนี้คือตัดเสร็จแล้ว ตัดเสร็จแบบนี้เราจะกองไว้ก่อน อันนี้คือของเพื่อนที่ตัดกองไว้แล้ว พอเราเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะมีอีกหลายกองเลยนะคะ ที่เขาตัดกองไว้ ซึ่งก็มีเจ้าของแล้วนะคะ มีหลายกองเลย แต่เราจะไม่ขโมยของกันและกันเนาะ แต่ถ้าเป็นกองแบบนี้เราจะรู้เลยว่ามีเจ้าของแล้วเขาตัดไว้ เดี๋ยวเขาก็จะมาเอา ซึ่งถ้าเรามาทีหลัง เราก็จะตัดกองใหม่ เราต้องหาเอาที่ยังไม่ได้ตัดแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ จนถึงดอยนู่นเลย ตรงนู้นน่าจะสูงมากๆเลยนะคะนี่อันนี้เราจะไปใช้ทดแทนแก๊สหุงต้มค่ะ ใช้ฟืนในการสุมไฟหุงหาอาหารนั่นเองค่ะ ถ้าเราได้แล้วเราก็จะไปกองไว้ที่เดียวกัน คือเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เรายังไม่เอากลับบ้านเลยทีเดียว เราต้องทำกองไว้ก่อน เอากองไว้เป็นที่เป็นทาง คนถัดมาเขามาเขาจะได้รู้ว่ามีเจ้าของแล้วค่ะ และนี่ก็คือวิถีชีวิตบ้านดอยนะคะ สวัสดีค่ะ